คือมันเป็นความที่หลาย ๆ คนก็งง เปิดร้านกาแฟแต่เป็นคนที่หนึ่งไม่ทานกาแฟเลย ทานแล้วมีความรู้สึกหัวใจจะเต้นออกมานอกร่างอะไรเงี้ย หรือว่าขนาดชาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนทานชา แต่ว่าตอนหลังก็แพ้ชาเขียว ก็ไม่ใช่แพ้คือเมา แล้วก็เป็นคนที่ไม่ทานของหวานๆไม่ชอบของหวาน แล้วก็มาเปิดร้านที่ขายเครื่องดื่มแล้วก็เป็นขนม มันก็เป็นอะไรที่ขัดแย้งกับตัวเราทั้งหมดอะเนาะแต่ทีนี้เนี่ย แต่ว่าเนื่องจากเราต้องเปิด เราก็มานั่งดูมันไม่ใช่แค่ตัวเรานี่เพราะช่วงที่ผ่านมาก็มีหลาย ๆ คนเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วคนเหล่านี้ก็ตอบโจทย์ของแต่ละอย่างได้หมดเลย ก็เลยเป็นที่มาของการทำร้านกาแฟ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีโจทย์หลายอย่างที่เกิดขึ้น นั่นก็คือส่วนหนึ่งของสินค้าที่เราต้องการทำสินค้าที่ไม่เป็นพิษต่อร่างกาย หรือว่าประเภทจะไปสร้างปัญหาให้คนน่ะน้อยที่สุด ตั้งใจอย่างนั้นเลย แต่มันก็เลยเป็นโจทย์เนาะทีนี้มันก็ไปเกี่ยวข้องอีกกับในส่วนของราคา ราคาเนี่ยมันไม่ใช่อยากจะตั้งไงก็ได้ เพราะว่าตั้งจุดตั้งต้นของเราเนี่ยมาจากผู้สูงอายุ แล้วผู้สูงอายุอะที่เราเรียกว่าโผคุณป้าอะไรอย่างนี้เนาะหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในวัยทำงานที่จะมีรายได้แล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีรายได้จากสวน หรือลูกหลานให้อะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นคนที่เกษียณจะให้เขาไปทานกาแฟทุกวันวันละ60-70เพราะเราอยากให้เขามานั่งใช่ไหมคะมันก็เป็นไปไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่พบก็คือว่า คนสูงอายุเนี่ยจะชินกับรสชาติเดิมๆเขาอาจจะไปทานกาแฟสดนะ แต่ว่าสุดท้ายถ้าสั่งแบบคุ้นลิ้นก็คือแบบกาแฟชงถุงอะไรเงี้ย ทีนี้พอกาแฟชงถุงราคาที่เขาสามารถ afford ได้ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่20 25 30อะไรอย่างงี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณภาพของกาแฟเราต้องได้คุณภาพเราจะไม่ใช่แบบไปเอาอ๋อราคาต่ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องถัวกันอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ในอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของคนที่ยังทำงานหรือกลุ่มวัยรุ่นที่อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมามากหน่อย ก็คือแบบเอาเป็นที่สังสรรค์ที่เจออาจจะเป็นกลุ่มที่อยู่ที่35 40 45หรือเปล่า แต่เป็นกาแฟสด กาแฟที่มีเทรนด์หน่อยกับหรือว่าเครื่องดื่มที่แบบถ่ายรูปโชว์หน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบเป็นเครื่องดื่มพวกอะไรที่เป็น fancy drink ไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเหมาะกับเขา ก็ราคามันก็สูงขึ้นมา แต่ว่ามันก็เหมือนกับยังมีรายได้อยู่อะเนาะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเทพ อันนี้นะกลุ่มเทพ ก็คือประเภทกาแฟต้องรสชาติอย่างนี้พิเศษเงี้ย ก็จะเป็นกาแฟกลุ่มที่เป็นพรีเมียม หรือช็อกโกแลตก็คือแบบพรีเมียมอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะอาจจะแบบเป็นกลุ่มของ6 55 60 65อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่สำหรับแต่ละกลุ่ม เพราะฉะนั้นราคามันก็จะเป็นการตอบโจทย์ที่จะพยายาม cover ของทุกกลุ่ม แต่ว่าไม่ได้ไปทำให้เป็นเหมือนกับทำให้ราคามันแบบเวอร์ไปหรือประเภทถูกไป มันก็ต้องอยู่บนความเป็นจริงที่เราจะไม่ขาดทุนแล้วกันเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ในส่วนของ ขนมอะไรเงี้ย หรืออย่างกระทั่งของเด็กเนี้ย เอ๊ะเราจะมีอะไรที่จะให้เด็กเนี่ยสามารถมาทานได้ แล้วก็แบบพ่อแม่ไม่ต้องมานั่งห่วงลูกเราไปกินอะไร แล้วก็ราคาจะแพงไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีกลุ่ม Product ที่จะไป match กับกลุ่มเหล่านี้ค่ะ อันนั้นก็คือ product price ใช่ไหมคะ แล้วก็ในส่วนของ place สถานที่ก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะ อยากจะเป็นคนที่แบบชอบความสวยงามเนาะ อะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะทำอะไรที่สวยงาม เท่าที่จะทำได้ เท่าที่จะมีเงินมาทำด้วย แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย ก็อยากจะได้ที่ที่นั่งแล้วสบาย ไม่ใช่นั่งหลังตรงเอียด หรือว่าประเภทแบบเวลานั่งส่วนตัวเองเป็นคนชอบนั่งเอนเอนนั่งแบบขี้เกียจนะคะ ก็เลยอยากจะทำร้านที่คนนั่งแล้วนั่งได้นาน นั่งได้สบาย Wi-Fi แรงสุดฤทธิ์อะไรเงี้ย แล้วก็คือเราอยากได้อะไรเราก็คิดว่าเราอยากได้อะไรอ่ะเราก็อยากทำอย่างนั้น หรือที่ที่นั่งแล้วสะอาด ก็อย่างเนี้ยตอนนี้ก็อย่างของเราเนี่ยทุกที่ทุกพื้นผิวสัมผัส โต๊ะเก้าอี้ ลูกบิดประตูอะไรทุกอย่างที่คุณสัมผัสได้เนี่ย ก็ใช้นาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ตั้งแต่ 2 นาโนมิเตอร์ มาพ่นเคลือบทั้งหมด แอลกอฮอล์มันไม่เหมือนกับแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์คือพอเช็ดแล้ว เชื้อมันก็ตายแล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่ แต่ไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยเขาจะทำงานตลอดเวลา เพราะว่าเขาสามารถเกาะยึดอยู่ที่พื้นผิวได้ แล้วก็ไม่เป็นดิน แล้วก็แบบ เขาก็ทำงานฆ่าย่อยสลายพวกสารอินทรีย์สารทั้งหลายเนี่ยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปนั่งเราก็จะรู้สึกว่าสะอาด ก็พยายามคิดเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าผู้สูงอายุหลายคนก็พออายุมากก็สุขภาพก็อาจจะไวกับพวกเรื่องต่างๆ นี่ก็คือเป็นที่มา ในส่วนของโปรโมชั่น ส่วนตัวเองมี Facebook แต่ก็ไม่เล่น IG Twitter อะไรก็ไม่มี Line ก็มีแค่ใน Line ทำงาน ดังนั้น ก็ คงไม่มีอะไรเลย แต่ว่าก็เชื่อว่าถ้ามันเป็นที่ที่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นมิตรเขามานั่งตั้งแต่7 โมงเช้ายัน2 ทุ่มกินน้ำแก้วเดียวไม่มีใครไล่เขาไปอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็คงจะรู้สึกดีแล้วเขาก็คงจะแบ่งปันสิ่งดีออกไปคงเป็นแค่นั้นมากกว่าค่ะ นั่นคือความตั้งใจค่ะ